นะ เล่นพรเด้อญาติโยมนะคนทุกท่านนะ ไทยเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไปแต่ละมือเวลาเวลากะ เวลาไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใครบ่ ไม่คงที่ เวลาเมื่อไปสังขารก็เสื่อมไปอายุก็สั้นเข้าไปเรื่อยๆนะ พร้อมเตรียมตัว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอย่างเตรียมพร้อมสิตายนั่นแหละ เตรียมทิมทุกอย่าง ฝึกทิมทุกอย่าง เอายังไปบ่ได้ดอก เนี่ย เอาอ้อเอาอ้อเนี่ยเอาเข้า ความสุขความทุกข์ เอาไว้ข้างนอกนั่นล่ะ คือว่าอย่ามาใส่ใจนะเห็นป่ะ ใส่ใจทุกอย่างแต่ก็ไม่ควรเอาทุกอย่างมาใส่ใจ ใส่ใจแต่บ่เคยใส่ใจเนี่ยใดเนาะ ใส่ใจในโลก โลกสมมติ เขารู้สึกแนวใด เห็นแนวใดให้เขารู้สึกดี เป็นคนดีเป็นการช่วยเหลือกันในโลกแม่นบ่ เดี๋ยวในโลกกุศลธรรมแล้ว บ่มีบ่มีเฮา บ่ใส่ใจหยังบ่เอาหยังมาใส่ใจ นะ มันเข้าใจในนี่คำว่าเข้าใจโลกก็ได้ เข้าใจความหมายของคำสอนพุทธเจ้าที่ว่าอุปทานขันธ์นั่นล่ะ ถ้ามีความเป็นเฮาความเป็นตัวตนขึ้นมามันคือทุกข์ ครูบาอาจารย์ยังพยายามเน้นขันธ์ห้าเข้ามาวัดมาละขันธ์ห้า มาศึกษาขันธ์ห้า แต่งขันธ์ห้าแต่งขึ้นมาเบิ่ง เห็นอยู่ว่าขันธ์ห้าอันเดียว แยกแยะออกมาแหละมันมีแม้นเฮา มันเป็นแค่ความหลง นี่บอกเข้าใจแต่นั้นล่ะ นั้นก็แล้วแต่ละว่าเออเฮาอยู่กับโลกเขาเขามีความเข้าใจส่ำใด เออมี ความรู้สึกที่ยัง เป็นบาปก็คือเป็นทุกข์ละเฮาก็พยายามที่จะ เว้าแนวใดให้เขาเกิด บุญเกิดคุณงามความดีในโลก ได้ทำบุญ ได้ช่วยเหลือแบ่งปัน ได้เว้าดีต่อกัน นั่นก็เฮ็ดให้จิตใจคนคนนั้นมีความ สุขขึ้นมาได้ มีความเข้าใจในเหตุปัจจัยต่างๆในผลของการทำความดีก็นำมาซึ่งความสุข มันก็เป็นซื่อคุณธรรมความดีในโลกนี่นี่แหละควรสงเคราะห์กันควรเว้าต่อกันเราอยู่ในโลก เพราะว่าบางคนบ่เข้าใจธรรมะในโลกุตตรธรรม ส่วนมาก เปอร์เซ็นต์น้อยที่มาเข้าใจโลกุตตรธรรมนี่บ่ให้มีเฮามีเฮาก็ปรากฏการณ์ เออ แม้แต่ผู้เข้าวัดนี่ก็เบิ่งเอาแม่นบ่ น้อยสิเข้าใจมามาแล้วก็มาเอาบุญมาเอาการกระทำอิหยังก็ตามให้ว่าเฮารู้สึกดีเฮาก็ นั่นล่ะได้ได้ นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดเพื่อเอาเฮ็ดเพื่อได้ทำบุญก็จะได้ หลายๆพระบ่ให้พรก็หายพระอีก ย้านบ่ได้บุญ มีบทนั้นบทนี้เว้ายาวๆโลดโอ้บุญหลายเพิ่นว่า นั้นมันปรุงแต่งไปกับ เนี่ยภาษา ที่บ่ฮู้เรื่องเห็นบ่ ภาษาที่บ่ฮู้เรื่องก็บทสวดนั่นล่ะ จักเพิ่นสวดหยังเขาบอกว่าโอ้เพิ่นสงสัยเพิ่นส่งวิญญาณแน่เพิ่นอุทิศ สื่อสารกับวิญญาณแล้วบ่โอ้ได้แล้วได้แล้วพระก็ ว่า เออแม่เจ้าได้ละพ่อเจ้าได้ละละบอกว่า มึงยิ้มไหนเห็นบ่ หลอกกันให้หลงในสังขาร มันหลอกได้เฉพาะคนโง่หั่นล่ะ โง่ที่หลงในสังขารนั่นล่ะมุสลาแล้วก็โอ้ย เออ มันมันสิ ให้ไผได้ความความ บุญกุศล มันให้แต่ มันการที่ว่า ความรู้สึกดีนี่แหละแต่เขาสิรับหรือบ่รับเห็นบ่มันอยู่ในในใจของเขาอีกเทื่อหนึ่ง อยู่ในเจตนา คืออุทิศบุญให้คนตายถ้าเขาบ่มาอนุโมทนาเขาก็บ่ได้เขาบ่เห็นว่า สิ่งนี้มันดี เห็นบ่มันเห็นชัดอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ แม้แต่เป็นมนุษย์ก็ยังบ่เฮ็ดดีคนมาวัดเขาก็ยังบ่อนุโมทนานำเขาสิไปรับหยังเฮาอุทิศให้ก็ สร้างความเห็นตั้งแต่ตอนมีชีวิตนี่คือปัญญา พาเฮาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ในทางโลกียะทาง ยึดมั่นอยู่นะ แน่นอนล่ะคนเฮามันยังมีกิเลสอยู่ฉะนั้นก็ทำความดีไว้เป็น ระเบียงเป็นนิสัย ได้มารับสื่อธรรมะมันก็ยังน้อมมาตัวเนาะเอียงมาทางพี่เนาะคือหนูเพราะว่าเพิ่นบอกเอียงมาทางธรรมเด้อ เฮานี่ หนักไปทางโลกเอียงไปทางกามอะนะ เอียงไปก็คือยึด ความว่ายึดตัวตนนั่นล่ะ มีขันธ์ห้าเป็นเฮาหั่นล่ะ ถ้าเอียงมาทางธรรมนี่มันสิมาเออละละปล่อยวาง นะ คำว่าปล่อยวางไม่แม่นว่า บ่สนใจหยังบ่เฮ็ดหยัง เด้อเฮ็ดปกติ <laughs> นี่แหละมันเข้าใจมองเรื่องของจิตใจนี่แหละเนี่ยมันคือว่าเฮ้ยบ่ให้ยึดนะ แต่ข้างนอกนี่มันก็เฮ็ดไปเฮ็ดคล้ายๆว่ายึดอยู่หั่นนะ แต่ในใจมันบ่ยึด เออ พาสวดมนต์พาเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่แต่ในใจมันบ่ได้มีเฮาเฮ็ด นี่แหละคือคือการปฏิบัติธรรมถอนอุปทานขันธ์ถ้าเฮาเข้าใจอันนี้เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดแบบปฏิบัติธรรมเฮ็ดงานหยังก็ได้ แม่นว่าเฮ็ดแนวนี้ บ่คือการปฏิบัติธรรมเฮ็ดแนวนั้นบ่แม่นการปฏิบัติธรรมเฮ็ดงานทางโลก บ่แม่นการปฏิบัติธรรมมันได้บ่แม่นแนวใด บ่แม่นแล้วบ่เข้าใจ ต้องใส่ผ้าเหลืองผ้าขาวมานั่งสมาธิ อืมนิ่งๆเออนี่บ่ปฏิบัติธรรมเจ้า แม่นหั้นแล้วก็ว่าข้าน้อยก็ว่าแม่นได้ เห็นบ่ถามกันนะ เออ รับรองละ มันถามกันนี่ยกมือซับลาบอันนั้นแหละปฏิบัติธรรมข้าน้อยตอบทื่อแม่นบ่เพราะว่า โอ้ย ผิดผิดหมด <laughs> ปฏิบัติธรรมเนี่ยใดเนี่ยนะมันนั่งสมาธิเสื้อผ้าชุดเหลืองชุดขาวโอ้ยสำรวมขนาดเลย โอ้ย คุณยายนี่สำรวมขนาดเลยอิหยังสำรวมนะ ใจมันหึ่มหึ่มอยู่ข้างในก็บ่จัก เออ ปรุงแต่งอยู่กับบ่จักบ่เห็นสังขารข้างใน บ่เห็นกายที่บ่แม่นเฮาเนี่ยเพิ่นให้มาพิจารณาอันนี้มานั่งนิ่งๆเพื่อเบิ่งความจริงที่บ่ควรยึดมั่นถือมั่น หนังบ่แม่นเฮาหนัง ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นก็เออบ่แม่นเฮาคิด มันเป็นแค่การปรุงขึ้นมา เออคิดอยู่ตลอดเวลา แต่บ่ฮู้คิด คือเลยมาหนังผัดว่าเจ้าของว่ากูคือคิดหลายแต่ว่ากูคือฟุ้งแต่ว่า เออที่จริงมันธรรมดา มันคิดเรื่อยๆอยู่แล้ว ปรุงมาเรื่อยๆอยู่แล้ว นี่แหละเฮาบ่เข้าใจเฮาก็เลยว่าโอ้มันฟุ้งที่จริงมันธรรมดา เออมันสงบมันก็ธรรมดาคือเก่าคือกัน เห็นบ่ ในชีวิตเฮามันก็มีทั้งฟุ้งทั้งสงบมีเห็นบ่ชีวิตก็ทุกข์ว่าว่า มันคิดหลายว่าทุกข์ พอบ่มีเรื่องให้คิดก็ว่ามันสุขมันสงบ พอมาปฏิบัติธรรมก็คือกันนั่นแหละมาปรุงว่ามันคือบ่สงบก็ทุกข์มันสงบก็สุขนี่ก็ลงคือการปรุงขึ้นมา นี่บอกมันมีอัตตาในการเสพมันมีเข้าใจการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ความว่าถูกต้องก็คือมันเป็นธรรมดาของเขาความคิดปรุงแต่งความ มันกระทบอย่างก็ตามกายเคลื่อนไหวก็ เฮ็ดงานเฮ็ดการไปแบบบ่เบียดเบียน นั่นเห็นบอกความว่าบ่เบียดเบียนก็มีศีลนั่นแหละอยู่ในศีลนั่นแหละ นี่มาบ่เข้าใจก็เลยยึดเอาตัวตนมาเฮ็ดมาปฏิบัติ เออ พอได้แล้วก็ว่า แม่นละ มันลดความยึดมั่นบ่ได้ดอกมันมามีตัวตนเฮ็ด มันลดโกรธลด โลภลดหลงบ่ได้ถ้ามาเข้าใจอุปาทานขันธ์มีเฮาตัวนี้มันจบเลยตัด ความเห็นผิดในขณะนี้เลยเนี่ย มันจังว่าให้มาเจริญสติขณะขณะ เออมันก็มีสติทุก อริยบทนั่นแหละมันถ้ามันเข้าใจธรรมะแล้วก็ได้ อาศัยว่าทุกข์เป็นครูสอนถ้ามันมีเฮามันมีทุกข์เห็นบ่ครูว่าโอ้มันมีเฮาปรุงแต่งแล้วก็เสียบรูปเสียงกลิ่นรสอ๋อนี่เนาะเพิ่นว่าอุปาทานขันธ์นี่เนาะทุกข์มองนี้ ทุกข์พอมีเราโผล่ขึ้นมานี้ นั่นเห็นเห็นความโง่คืออวิชชาแล้ว บ่แม่นไปทำลายดอกบ่แม่นว่า จัดการอีหยังเขาได้ แบบเข้าใจว่าเออมันเป็นแบบนี้ก็จบเห็นบ่ คือหูว่า เพิ่นให้หูว่ามันเป็นได้นี้แหละคือธรรมดาล่ะเออ บ่ได้แม่นว่าต้องจัดการนี่หยังทุกข์เกิดมาแล้วต้องจัดการหยังก็ว่าทุกข์ให้กำหนดรู้เห็นเนาะ สมุทัยให้ละให้ละนั่นก็ก็เห็นเหตุว่ามันมีเฮานี่ละ มันก็เลยทุกข์พอมันเกิดทุกข์เฮาก็หูมันแหละ หูว่ามันบ่เที่ยงหูว่ามันเป็นอนัตตาบังคับบ่ได้ เนี่ยมันก็จบ อันนี้ก็คือมรรคหั่นละคือเข้าใจหั่นละ คือปัญญาหั่นละ เออ เราไปจัดการหยัง เราจัดการอย่างใดมันเป็นธรรมชาติ ธรรมดาของโลก นี่จังว่ามันมีได้แม้นเหลืองที่ว่าเฮาต้องมาปฏิบัติธรรมเพื่อได้ดีมีเป็นแต่มาเข้าใจความเปลี่ยนไปของธรรมชาติของโลกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มันมีเหตุหยัง ให้สัตว์โลกนี่ไปเกิด นะเป็นสัตว์เป็นหมา เหตุสัตว์โลกไปตกนรกมันมีเหตุหยังเอาก็มีเหตุที่ทำบาปมันเด้เด้ อกุศล บาปกรรม กุศลธรรมะอกุศลธรรมะเดี๋ยวสวดกันอยู่นะพระไปสวดนะไม่ได้เม้นสวดทรงวิญญาณสวดให้คนเปลี่ยนนี่แหละฟัง กุศลอกุศลนั่นแหละสิติดตัวเจ้าไปอภยากตากับบ่ บ่เป็นกลางๆมีบุญมีบาป นั่นแหละสอนคนนี่แหละอันนี้พระ ฟังพระสวดกับบ่ฮู้เรื่องเลยก็ว่า พิธีกรรม เนี่ยสิสิเฮ็ดให้เฮาสบายใจเห็นบ่ ก็เป็นความเชื่อคือว่าล่ะก็เฮ็ดให้คนเนี่ยคลายความ ทุกข์ลงได้เออพอแม่เจ้าขึ้นสวรรค์แล้วล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็คุยกันเห็นบ่ มาส่งเฒ่าอันนี้ไปสวรรค์น้ำเดียว บ่มีได้ว่าส่งเราไปนรกแม่นบ่ ว่าส่งเราไปนรกน้ำเดียวแล้วโอ้ คือเว้าในนั้นคือพอค่อย ให้เดียวแหละบัดนี้ ว่าสวรรค์ไปนิพพานเนี่ยนั่นแหละ มีเห็นบ่ถวายทานกันยังว่า นิพพานนิพพานะปัจจโยโหตุเพิ่นว่าเด้ ถวายอันนั้นก็ยังมีหูความหมาย นิมนต์พระขึ้นไปถวายอุทิศให้คนตาย ทำพิธีกรรมก็เพิ่นพยายามสอนคนเปลี่ยนให้ไปนิพพานเนาะอย่าไป เออ ยังเป็นสัตว์โลกเนาะเอ้ยคือความยึดมั่นถือมั่นนั่นกายใจเป็นเฮานี่แหละ นี่แหละมันยากอยู่คันว่าสอนในเรื่องโลกุตละธรรมนี่ก็ได้ เออ มันจึงมีคนส่วนน้อยเข้ามาเรียนรู้ปฏิบัติกรรมฐานภาวนา เนี่ยแต่ชาววัดเข้ามากับหวังที่ว่าสิได้ แนวความรู้สึกดีๆเบี่ยงเบียนอารมณ์ซื่อๆเนี่ยแต่มานั่งสมาธิเพิ่นเพิ่นก็ว่าเบี่ยงเบียนอารมณ์ ไปอยู่ในความสงบ เมื่อเข้าสมาธิมันก็บ่มี มันอยู่เหนือกามเนาะมันก็บ่ได้หลงรูปเสียงกลิ่นรสเลย ฤาษีหั่นล่ะ คือผู้ผู้ใดสมาธิผู้ใดฌานนั่นล่ะ แต่พอออกจากสมาธิเดี๋ยวมันก็ ปรุงคือเก่าก็มีกูคือเก่าหั่นน่ะมันบ่มีปัญญาเนาะบ่มีปัญญาแค่เอาสมาธิ ข่ม จิตเบี่ยงเบี่ยงอารมณ์ไปในความสงบระงับชั่วคราว นี่บ่ มันก็ทุกข์คือเก่าเพราะมีตัวกูคือเก่ามันก็บ่จบ เนี่ยถ้าเฮาฝึกแบบเออบ่มีเฮากับสิ่งปรากฏนี่ปัญญานี่มันสิสอนใจเฮาไป มันสิสร้างนิสัยให้เฮาคิดแบบนี้คิดแบบนี้ไปไปเออพระอริยเจ้าเพิ่นพิจารณาแบบนี้แหละเออมันทุกข์เกิดย้อนมีเฮานี่แหละ เนี่ยมีสติเบิ่งการกระทบ รู้หนาวรู้ร้อนรู้ รู้รสรู้เสียงหูหยังก็หูหูซื่อๆหั่นล่ะ บ่ต้องปรุงหยังหูว่ามัน มันหูหั่นนะ คนเฮามันหูแล้วมันยังปรุงได้เนาะ หูว่ามันแซ่บก็ยังปรุงว่าเออมันแต่มันเสพเห็นบ่ หูแบบมีปัญญานี่มันสิหูแบบ บ่บ่คิดนะอันนี้แหละ หูแบบบ่คิดนะ หยุดคิดนะเพิ่นก็หยุดคิดไม่แม่นว่า บ่ให้คิดแต่หูว่ามันคิด มันทำงานของเขา เนี่ยมันสิทำงานไปด้วย กับกิเลสบ่มันสิปรุงไปด้วยกิเลสบ่สังขารมันสิปรุงไปด้วยกิเลสคือปรุงเพื่อเพื่อให้เฮาได้เฮามีเฮาเปลี่ยนนะนะเนี่ยมันไปทางทางสัตว์โลก อืม ดังนั้นจังว่ามันปรุงอยู่แต่ว่าเฮาละปรุงมาในทางธรรม เนี่ยมันปรุงมาดุๆมันก็โอ้ยเบื่อ สุขทุกข์ มันก็คือว่า ปรุงแบบว่าบ่ให้มันมีเหลืองหั่นนะแต่ในทางธรรมนี่ก็พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาเวทนาสุขทุกข์บ่บ่เที่ยง นั่น มันก็พิจารณาไปเรื่อยๆมันก็เบื่อหน่ายแล้วเนาะ เบื่อหน่ายความบ่เที่ยงเฮ้ย ได้หยังก็ซ้ำนั้นละกระทบหยังก็ซ้ำนั้นเลยเนาะ เห็นหยังก็ซ้ำนั้น เพราะว่าเห็นเห็นเพื่อหยังเห็นเพื่อกูสิมีความสุข กูเห็นบ่เห็นแนวบ่บ่งามกูก็ทุกข์อันเดียว สิมีหยังก็มีแค่สองเรื่อง เมื่อมันพิจารณาธรรมมันก็เบื่อหน่ายในการ เห็นหรือการได้ยินมันอันเดียวกันหมดล่ะ ถ้าว่าใจมันเข้าใจแล้วก็ มันก็สิซื่อๆอยู่กระทบหยังก็ได้ นั่น มันมันอันนี้มัน สิอันเข้าใจตัวเองดอกเวลาเขาด่ามันเออเฮาคือบ่หายคือตะกี้ถ้าเพื่อเขาด่าแล้วยังหายก็กิเลสยังหนาอยู่ อืมยังมีเหลืองอยู่ล่ะ นี่ล่ะ สิภาวนาแนวใดซะหึ สิสำรวจเจ้าของแนวใดว่าเจ้าของภาวนาได้หนังได้ดนแนวนั้นบ่บวชมาดนบ่ เออ โยมเขาบ่ได้บวชเขายังสงบนิ่งกว่า ผู้นั้นแหละภาวนา ก็คือหู ความเป็นเฮาที่ พอใจบ่พอใจในสิ่งปรากฏคือรูปเสียงกลิ่นรส นี่แหละมันถอนอุปทานขันธ์นะ นี่มันดับทุกข์ได้มองมองบ่มีเฮานี่แหละ นี่มันนั่งดนๆมีแม้นมา บวชหลายพรรษา แม้นว่าหูธรรมะหลายๆข้อ แม้นว่าจบนักธรรมสันนั้นสันนี้แต่มาหูว่าเออทุกข์มันเกิดจากความเป็นเฮาทุกข์เพราะยึดมันเป็นตัวเป็นตนนี้ ทุกข์เพราะหลงในสุขทุกข์หลงในการปรุงแต่งแล้วก็เอามาเสพเนี่ย แต่ปรุงแต่งมันมีอยู่บ่มันก็มีปกติบัดนี้เออมันก็คิดปกติ เออสุขทุกข์ปกติแต่บ่มีเฮาสุขเฮาทุกข์นั่นเด้ นั่น จิตมันออกมาเบิ่ง มันแนวนี้ไม่ได้แม่นเข้าไปโหลมเสพความสุขทุกข์ที่เกิดขึ้น เย็นร้อนหนาวก็หูร่างกายพระอรหันต์เพิ่นก็หนาวเพิ่นก็ร้อนแต่บ่มีเพิ่นหาวเพิ่นร้อนเนี่ย เนี่ยเฮาให้เฮาเข้าใจมองนี้ มีเวทนาเป็นธรรมดาในกายแต่เวทนาในใจนะ เออเพิ่นบ่เสพความหมายคือบ่เสพบ่ทุกข์ใจความหมายนะ นี่แหละจังว่าปฏิบัติธรรมมันมันบ่บ่บ่แม่นว่าอยู่ใน ในข้างนอกมันอยู่ในสุดอยู่ใน รูปแบบข้อวัดต่างๆแต่มันอยู่ในความเข้าใจในอุปาทานขันธ์นี้ ขณะใดที่บ่มีเฮา รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ บ่มีหยังเป็นของเฮา กายใจก็บ่แม่นเฮานี่แหละ นิพพานอยู่หม้องนี้แหละ มันสิโผล่ขึ้นมาอย่างนี้บอกความรู้สึกเป็นเฮาโผล่ขึ้นมานี่แหละเอิ้นว่าอุปทาน แล้วก็ไปให้ความหมายสิ่งต่างๆว่าเป็นนั่นอันนั้นแหละอุปทานยึด แล้วก็มันสิสุขสิทุกข์กับสิ่งปรากฏ เนี่ยบ่มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงเพิ่นว่าเนี่ยนี่ เห็นตามความเป็นจริงเห็นได้ ก็เห็นว่ามันบ่เป็นหยังหั่นล่ะ บ่เป็นหยังเว้าไม่ได้สอนไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ของเขาซื่อๆอยู่ เป็นไปตามธรรมชาติของเขานั่นแหละ เขาบ่เถียงของเขาเขาบ่เป็นอนัตตาของเขา เนี่ยแค่เอามาสื่อสารซื่อๆให้เราเข้าใจสภาวะที่มันเป็นเช่นนั้นน่ะ สภาวะเพิ่นก็ว่า เป็นเป็นแนวนั้นล่ะเป็นเช่นนั้นล่ะนี่บ่ คือมันบ่เป็นอย่างอื่นมันเป็นของมันแนวนั้นล่ะ เจ้าสิเว้าให้มันเป็นอย่างมันก็ บ่ได้เป็นอยู่ที่เจ้าเว้าแต่มันก็เป็นของเขาแนวนั้น คนนี่เขาเจ้าสิว่ามันเป็นคนหรือเป็นหมาเป็นแมว เขาก็เป็นของเขาแนวนี้ เออสิซื้อหยังเขาก็บ่ฮู้เรื่องร่างกาย เออ สิซื้อบุญมีบุญหลายบุญดก เออมีบุญมีบุญกันอยู่ไสบุญซื้อซื้อซื้อ เออ บักลามกบักกิเลส มันบ่ได้เกี่ยวเลยซื้อ เห็นบ่เกี่ยวกับจิตใจบัดนี้เขาผันมาหลงสมมุติมาหลงภาษาเห็นบ่ เขาเขามาว่าหมาบัดหายเขาศูนย์ อืมมันมันบ่าได้ก็ว่าคนได้นี่นะ <laughs> มายึดเห็นอยู่บ่ มีอิทธิพลได้ได้กับความหลงในสิ่งสมมติหลงในภาษาสมมติ ภาษามาสื่อสารกันซื่อๆผันมาเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮาสุขได้กับภาษา เห็นบ่ กับสิ่งปรุงแต่งแต่มันก็มีประโยชน์ในนี้แหละเพราะว่าก็อาศัยภาษานี่แหละ อธิบายธรรมะแม่นบ่ก็ยืมภาษานี่แหละมาสื่อสารกันชั่วคราว เมื่อเฮาเข้าใจถึงธรรม ภาษามันก็หลายความหมายมันบ่มีความหมายหยังเลยในภาษา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เป็นหยังมันบ่มีชื่อหยัง มันว่างๆเลย เห็นบ่ โอ้ธรรมะแท้มันต้อง หุบปะคือว่าหั่นล่ะ เป็นใบคือว่าหั่นล่ะ บ่มีความสุขทุกข์กับหยังเด้มันบ่มีเฮาแล้วมันสิมีหยัง ในโลกนี้ มันมีแต่มีมันมีแต่รู้หั่นล่ะเออรู้กับบ่มีเฮารู้อันนั้นเห็นบ่ นั่นล่ะเช่นนั้นล่ะสภาวะจิตที่รู้น่ะแต่รู้นี่ก็ มันก็รู้ของเขาบ่มีบ่แม่นเฮารู้ ผู้รู้ไม่ใช่นิพพานเหนือผู้รู้เหนือผู้รู้ก็บ่มีใครรู้หั่นล่ะจึงเป็นนิพพาน สิมาหูหยัง สิมาสลาดหยัง สิมามีปัญญาหยัง เนี่ย นี่เนี่ยธรรมะ บ่ปานีกิเลสอันนี้นะถ้าธรรมะปานีกิเลสก็โอ้มีโยปัญญามีโยสลาดโอ้ยผู้เจ้ามีบุญหลายเนี่ย ธรรมะ ให้กิเลสมันดีใจอันนี้โอ้ยเจ้าบุญหลายเนาะเจ้าได้มาอยู่วัดเห็นบ่กิเลสมันก็มีเฮาขึ้นมาเห็นอยู่บ่ยิ้มขึ้นมากิเลสมีตัวตนขึ้นมาเห็นอยู่บ่ ถ้าธรรมะดับทุกข์ถ้าถ้าธรรมะดับทุกข์เด้ หูขี้มันว่า บ่มีกูดอก นั่นกูสิมาสุขทุกข์กับหยัง กูสิมามีบุญหยังมีปัญญาหยัง นั่น ธรรมะบ่ปานนี้กิเลสนะ อันนี้มันประคบประงมกิเลสอยู่ โอ้ยกูมีกูสงบโอ้ยกูมีความสุขหลายนั่งสมาธิได้ เห็นบ่ล่ะกิเลสนะมันธรรมดาบ่ เว้าให้ตัวตนได้ได้เสพนะเห็นบ่ซื่ออย่างนะ นี่แหละมันจังยึดยึดกันอยู่ในเนี่ย ต้องฟังธรรมะแบบ ฆ่าตัวกูโลดนะ เอาแบบ สิ้นซากไปโลดนั่นนะ อุปทานขันธ์นะ ยังสิมีเฮาสุขทุกข์อย่างเขามาด่าก็ด่าไผบ่มีเฮาส้มมีส้มไผบ่มีเฮา สิเอาบุญไปยัง เอาตัวสินั่นนั่นแหละก็เอาบุญไปเกิดเด้มันจะเวียนว่ายตายเกิด ก็ยังโง่อยู่เฮ้ย มันเกิดเป็นเทพเทวดาจะเกิดเป็นเศรษฐี เกิดมาก็ตาย อืม นี่แหละมันก็เหมาะสำหรับนะคนยังมีระดับปัญญายัง น้อยอยู่คือว่าล่ะเอาก็ยึดไปหั่นล่ะ ครูบาอาจารย์มันก็บอกเอาก็ทำความดีหั่นล่ะถือต้อง เออแต่ผู้จะพ้นทุกข์พ้น โลกุตตรธรรมนะมันต้อง เด็ดขาด มันต้องบ่มีกู บ่มีกูเด็ดขาดฮะ เด็ดขาดอยู่บ่เฮา ดูกูผัวกู ของของกูเนี่ยมันเลยเด็ดขาดหยัง เออ มันก็อยู่ในอำนาจกิเลสคือเก่า มันก็สุขทุกข์คือเก่า ตราบใดที่ยังมีอุปทานขันธ์ก็ยังทุกข์ มันก็ตรงสำใดคำสอนพุทธเจ้า ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ย่อลงมาสรุปลงมา คือขันธ์ห้าคือตัวทุกข์มันบ่ได้ทุกข์มังอื่น ทุกข์อยู่ในโลกนี้มาห่วมข่อยผู้เดียวเนี่ยนี่มาห่วมอยู่ขันธ์ห้านี่แต่ละแต่ละคนนี่มาห่วมอยู่แต่ละใจใจใจของใครของมัน มาห่วมข่อยผู้เดียว เออ ทุกข์นะ ก็ทุกข์ว่ากูนี่เด้มายึดอุปทานขันธ์มันบ่ทุกข์แน่ใด ถ้าอรหันต์เพิ่นก็ถอนอุปทานขันธ์ได้มันบ่ทุกข์กับหยัง ขันธ์มันก็ทุกข์ของมันไปแหละเจ็บป่วยหิวก็ดูแลไปพระอรหันต์เพิ่น แต่ใจเพิ่นบ่ทุกข์ บ่ได้ยึดมันว่ามีเฮา ในกายในใจ นะและนี่แหละความว่าทางพ้นทุกข์ นะชีวิตเฮาได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคือได้มารู้คำสอนที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ นะเฮาจึงว่าเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นสิ่งที่ควร น้อมนะโอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว น้อมเข้ามาหาทางธรรมน้อมเข้ามาให้มันหลุดพ้นจากตัวตนนั่นแหละ เออนี่เพิ่นน้อมไปหาแต่แนวสิได้สิมีสิเป็น เพิ่มตัวตนขึ้นอ่ะนะ น้อมมาทางธรรม เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดู เออมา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 ทำบุญมารักษาศีลภาวนาทางพ้นทุกข์ บ่เดียว ส่วนเดียวในทางดีนี่ เฮาเวียนว่ายตายเกิดมาเท่าใดแล้วมาปฏิบัติธรรมตามพระพุทธเจ้าเพิ่นเพิ่นผลแล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพ้นแล้วเพิ่นว่าบ่เฮานี่มาดูนี่ ควักมือเอิ้น <laughs> คนก็โอ้ยบ่ไปบ่มาอันนี้บ่ จับขาลากเข้ามาก็มียอม มียอมดอก เทื่อนึงก็เข้าวัด